ค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ ชื่อจริงชื่อเก๋เอ่อชื่อศิริกัญญา ศรีประสมค่ะ ชื่อเล่นชื่อเก๋ แล้วก็ชื่อทางธรรมสื่อสารศีลค่ะ ตอนนี้อยู่ประเทศฮ่องกงนะคะ ทำงานสายการบินค่ะ นั่นเป็นงานรองนะคะ งานหลักเป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญหกค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องกว่าจะเข้าใจเรื่องการที่ทำหรือให้โดยไม่หวังอะไรจากใครให้ได้ กว่าจะเข้าใจเรื่องนี้ค่ะ คือว่าที่บ้านนะคะ แม่แม่ของเก๋อะค่ะ เป็นคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็ไม่ได้มีคุณพ่อนะคะ ทีนี้ฐานะทางบ้านเนี่ย ด้วยความที่แม่เลี้ยงมาคนเดียวกับน้องเลี้ยงเก๋มากับน้องชายอะค่ะ ฐานะที่บ้านก็จะไม่ได้ขัดสนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มีความฟุ่มเฟือย แล้วแม่เนี่ยทำงานต่างประเทศ คุณยายก็จะเป็นคนเลี้ยงมาค่ะ แล้วทุกครั้งตอนเด็กๆเนี่ยก็จะได้ยินคุณยายบอกอยู่เสมอว่า เออแม่เขาเลี้ยงลำบากนะ กว่าจะเลี้ยงเรามาได้กับน้องเนี่ย ดังนั้นเวลาที่ เก๋มีโอกาสที่จะเรียนหนังสือหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราก็พยายามที่จะต้องทำให้ได้ดี เพราะว่าเรารู้ว่ากว่าจะได้อะไรมาทุกอย่างเนี่ย มันต้องผ่านความลำบากของแม่ของเราอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยการที่เรามีความคิดอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ มันก็สะสมความเป็นคนที่ แข่งดีกับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเรียนก็ต้องเรียนดี จับอะไรก็ต้องทำให้ประสบความสำเร็จ แล้วมันสะสมกลายเป็นคนที่มีความคาดหวังกับตัวเองสูงมากค่ะ แล้วความซวยของชีวิตคือด้วยความที่พยายามทำอะไรก็ดี ทำอะไรให้ได้ดีเนี่ย ก็บังเอิญว่ามันก็ได้ตามที่ใจหวังอยู่อยู่เสมอค่ะ ไม่ค่อยเรียกว่าผิดหวังน้อยมาก ไม่ว่าจะแตะงานอะไร จะทำอะไรมันก็มันมันประสบความสำเร็จไม่ยากอะค่ะ มันเป็นเรื่องซวยนะคะ แต่ตอนตอนนั้นมันยังไม่เข้าใจก็คิดว่า เออ เราก็ก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามันมันเป็นความซวย ตรงที่ว่าพอเราทำอะไรได้ดั่งใจอย่างนั้นเนี่ย มันสะสมความขี้หงุดหงิด เวลาที่เราประสบกับความไม่ได้ดั่งใจของคนอื่นนะคะ หงุดหงิด ขี้โมโห รำคาญ ใครพูดจาไม่เข้าท่าจะรู้สึก คิดอะไร พูดอะไรออกมาประมาณนี้ค่ะ รู้สึกว่า แต่ไม่ได้ไปดูถูกเขา แต่แต่จะปัด รู้สึกว่ามันน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วก็ไม่ได้รู้ตัวด้วยค่ะว่าเป็นแบบนั้น จนกระทั่งมีแฟน มีพ่อบ้านนะคะ เขาก็บอกว่าไปปฏิบัติธรรมบ้างดีไหม ขี้โมโหขนาดนี้ หรือขณะที่เราทำงานเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้รู้ตัวว่าเราเป็นคน ติดดีในความสมบูรณ์แบบ ไม่ไม่ได้นึกว่าตัวเองเป็นคนอย่างนั้น เพราะว่าด้วยความที่ชีวิตทำอะไรต้องต้องให้ได้ดี มีการแข่งขันสูงเนี่ยค่ะ กับตัวเองจะเป็นคนง่าย กินง่าย อยู่ง่าย แต่งตัวง่าย ก็จะง่ายๆตลอดอะค่ะก็จะรู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนง่ายแต่ไม่ได้รู้ว่าการที่เราทำอะไรทุกอย่างในชีวิตนอกจากนั้นเนี่ย ยากหมด แล้วคนอื่นที่ทำงานกับเราเนี่ยเขาก็จะยากด้วยเพราะว่าเรามีความคาดหวังไว้สูง ก็ไม่ได้รู้ตัวนะคะว่าประกอบความทุกข์ให้กับคนอื่น ทีนี้พ่อบ้านเองก็บอกว่าขี้โมโหขี้หงุดหงิดอย่างเงี้ยปฏิบัติธรรมเถอะ ตอนตอนในขณะเวลานั้นนะคะที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตมันมีแค่นี้เองเหรอทำให้ได้ประสบความสำเร็จเป็นลูกที่ดีของครอบครัวเป็นเป็นแม่บ้านที่ดีกับกับพ่อบ้าน แล้วก็ทำงานประสบความสำเร็จเกิดมาแค่นี้เองแค่เนี้ย รู้สึกว่ามันขาดหายไปอะค่ะเหมือนกับ ทำไมมันน้อยจังเกิดมาตั้งยากเย็นแสนเข็ญผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วขอให้ได้ประสบความสำเร็จแค่นี้ก็จบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นความสงสัยมาโดยตลอด ทีนี้ด้วยความที่พ่อบ้านพยายามให้ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะก็ปฏิบัติธรรมเหมือนคนเมืองก็คือไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรม แล้วก็อ่านหนังสือธรรมะเยอะมากฟังธรรมเยอะมากค่ะแล้วแล้วด้วยความที่ตัวเองเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆว่าจะต้องให้ได้ดีเมื่อทำอะไรในสิ่งหนึ่งอย่างมาปฏิบัติธรรมก็ต้องไปเต็มที่ของเขาอะค่ะ แล้วตอนนั้นพอดีไป ฝึกธรรมะกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะท่านมาจากพม่าอยู่จังหวัดหนึ่งอะค่ะแล้วท่านก็มีพระภิกษุณีทีนี้ท่านก็บอกว่าบวชไหมแต่ตอนนั้นทำงานสายการบินแล้วนะคะ บวชไหมเพราะว่า คือท่านชวนบวชอะค่ะก็เราก็เลยลางานไปหกเดือนเพื่อที่จะไปบวช ในในระหว่างที่บวชอะค่ะก็ไปอยู่ที่จังหวัดหนึ่งที่ที่ท่านที่ท่านพำนักอยู่นะคะก็ปฏิบัติธรรมกับท่านแล้วก็เป็นอะไรที่มันสงบสุขอะค่ะมันเป็นคล้ายๆภูผาฟ้าน้ำอย่างเงี้ยค่ะไม่น้ำธรรมชาติไม่มีไฟแล้วตัวเองเป็นคนที่อยู่ง่ายด้วยค่ะ แล้วไม่ได้มีผัสสะก็ต้องกระทบอะไรรู้สึกว่าในระหว่างที่ปฏิบัติธรรมช่วงนั้นนะคะก็รู้สึกว่าเออแวบหนึ่งขึ้นมาเหมือนกับเอออ๋อการบรรลุธรรมเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> หลงหลงไปว่าตัวเองบรรลุธรรมอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้กระทบอะไรเลยไม่มีผัสสะไม่มีอะไรค่ะแต่สาเหตุที่สึกมาเพราะว่าพ่อบ้าน รับไม่ได้ค่ะแม่กับยายรับไม่ได้เหมือนกับไปหักเขาว่า เราหายไปจากชีวิตเขาอะค่ะพ่อบ้านนี่น้ำหนักลงสิบโลในเดือนนึงอะค่ะ ที่บ้านแม่ร้องร้องห่มร้องไห้ก็ เลยต้องกลับมานะคะกลับมาจากที่สึกตอนนั้น ในระหว่างที่กลับมาใช้ชีวิตปกติอะค่ะวันหนึ่งมีเรื่องทะเลาะกับ ไม่เชิงทะเลาะค่ะมีเรื่องฟังเรื่องแม่เล่าเรื่องอะไรไม่ทราบอะค่ะแล้วก็ โมโหขึ้นมามีความโกรธเกิดขึ้นนะคะ ในวูบที่โกรธโกรธอย่างรุนแรงเลยนะคะในวูบที่โกรธเนี่ย รู้สึกว่าเอ้า ไอ้ที่ปฏิบัติธรรมมาแล้วนึกว่าบรรลุนี่มันไม่ใช่นี่หว่ามันมันไม่ใช่แล้วอะมันมันกลับมาเหมือนกับสภาพที่เราเคยโกรธก่อนปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำไปอะค่ะ แล้วตอนนั้นเพิ่งจะสำนึกว่าการที่เรามาปฏิบัติธรรมเพื่อหวังคาดหวังความสงบสุขคาดหวังนิพพาน คือเรายังหวังที่จะเอาอะไรจากธรรมอะค่ะ ซึ่งมันผิดทิศผิดทางเลยอะค่ะจริงๆการการเข้าใจในธรรมะที่ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนั้นนะคะแต่ตอนนั้นนะไม่เข้าใจแต่มาเอะใจตรงที่ว่าความโกรธเกิดขึ้นแล้ว เกิดความตกใจกับตัวเองว่าเอ้าแล้วที่ปฏิบัติธรรมมาทั้งหมดทั้งปวงนี่มันสูญสิ้นไปเลยเหรออะไรอย่างนี้แบบ คืออยู่ในช่วงงงๆของชีวิตนะคะว่าเอ้าแล้วมันคืออะไรกันแน่เนี่ย กับสิ่งที่ค้นหา แล้วธรรมะมีจริงหรือเปล่าเริ่มตั้งคำถามเยอะแยะมากมายกับชีวิตนะคะเหมือนกับ หลงไปพักหนึ่งอะค่ะจนกระทั่งได้มีโอกาสฟังธรรมะของ อาจารย์หมอเขียวอะค่ะแล้วท่านก็พูดถึงเรื่องการที่ ให้หรือทำอะไรแล้วไม่เอาอะไรจากใครให้ได้แม้แต่กระทั่งรอยยิ้มความเข้าใจหรือคำขอบคุณเนี่ยค่ะ มันมาเตะตรงใจตรงที่ว่า ความเข้าใจเนี่ยมันควรจะอัตโนมัติที่เราทำแล้วเขาก็ต้องเข้าใจใช่ไหมคะ แต่ขนาดนั้นเนี่ยมันยังคาดหวังสิ่งนั้นไม่ได้เลยเหรอ แสดงว่า ทั้งชีวิตที่ตัวเองทำมาทั้งหมดเนี่ยเราหวังกับ คือเราไม่ได้คิดว่าเราหวังแต่จริงๆมันมีการแฝงหวังตรงนั้นนะคะว่าเราหวังที่จะประสบความสำเร็จหวังที่คนอื่นจะต้องเข้าใจ หวังอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่ ท้ายสุด มันเป็นกิเลสทั้งนั้นนะคะ เลยเลยเหมือนกับมาตั้งศูนย์ใหม่ว่า ไอ้ที่เราคิดว่าเราปฏิบัติธรรมมาเนี่ย มันใช่ไหมคือมันมาตั้งตั้งมุมใหม่อะนะคะแล้วทุกวันที่ได้ฟัง แล้วแล้วข้อเสียของตัวอีกตัวเองอีกอันหนึ่งคือว่า จะไม่ค่อยฟังจิตอาสาท่านอื่นนอกจากอาจารย์ หมอเขียวนะคะไม่ค่อยได้ฟังการบรรยายหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้ดูถูกท่านอื่นนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ให้ความสำคัญมากแต่ว่าหลังจากที่มาได้ฟังการส่งการบ้านการสอนการแบ่งปันของหมู่มิตรดีของเราเนี่ยค่ะรู้สึกว่าตัวเองนี่มันโง่โง่ <laughs> โง่จริงๆว่าขนาด เอ่อมองข้ามสิ่งดีๆที่คิดว่าที่ ไม่ได้คิดว่ามันเล็กอะค่ะแต่ไม่ได้พิจารณาให้รอบคอบว่าเราสามารถเก็บเกี่ยวในสิ่งทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้กระทั่งเรื่องราวในการบ้านที่ทุกที่มีโอกาสได้เข้าฟังอะค่ะไม่มีเรื่องไหนเลยที่เรา ไม่ได้สิ่งอะไรจากตรงนั้นนะคะคือฟังไม่ได้คาดหวังแต่ว่าเราได้เกร็ดมุมความคิด ข้อธรรมะจากพี่น้องที่แบ่งปันทุกวันเลยเลยรู้สึกว่าเอ่อตอนนี้แหละค่ะที่เราปฏิบัติธรรมได้ถูกต้องแล้วแล้วก็ตั้งศีลกับใจตัวเองว่าพยายามที่จะทำแล้วไม่ ไม่เอาอะไรจากอะไรให้ได้ซึ่งคิดว่า พยายามมุ่งหมายไปทางนั้นนะคะแต่ว่ารู้เลยว่า ไม่ง่ายเรื่องนี้ไม่ง่ายค่ะ ก็แบ่งปันเท่านี้ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ พี่น้องได้ประโยชน์มากเลยนะคะ จากการแบ่งปันในวันนี้ ถือว่าเป็นการส่งการบ้าน แต่จริงๆแล้วก็คือการแบ่งปันสภาวะธรรมที่มี แล้วก็ประสบการณ์ด้วยนะคะ เนี่ยเพิ่งทราบว่าสื่อสารศีลเคยไปบวชมาด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็น เป็นผู้ที่แสวงหานะคะ ใน ในช่วงชีวิตหนึ่งของแต่ละท่านก็จะมีโอกาสที่จะมีประสบการณ์แตกต่างกัน ซึ่งก็เป็นประสบการณ์หนึ่งนะคะ ที่เราได้มาฟังพี่น้องเรามาแบ่งปัน แล้วก็ทำให้เราได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นกับการที่ปฏิบัติธรรมก็คือการทำกิจ- กิจกรรมการงานร่วมกันนะคะ โดยที่มี อ่า มีเนื้อหาธรรมะที่สัตบุรุษพาพวกเราได้รู้จักได้เรียนรู้แล้วก็เอามาปฏิบัติ ณเวลานั้นในชีวิตจริงของพวกเราเนี่ยค่ะ แล้วพอมีกิจกรรมของการส่งการบ้านนี่เป็นถือว่าเป็น อ่า เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ เรื่องการส่งการบ้านก็ไม่ใช่ว่าจะมี มีการสร้างองค์ประกอบให้เกิดแบบนี้ หรือมีแผนว่าต้องเป็นแบบนี้นะคะ แต่เรื่องราวต่างๆเป็นมาตามลำดับลำดับว่าสุดท้ายเนี่ย กิจกรรมการส่งการบ้านเกิดขึ้น เราก็ได้เห็นพี่น้องได้ประโยชน์ทั้งผู้ได้ส่งการบ้านด้วย แล้วก็ได้กุศลด้วยนะคะ ได้บำเพ็ญกุศลด้วย แล้วก็ผู้รับผู้ฟังนี่ก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ เนี่ยก็มายืนยัน เก๋ เก๋ยืนยันอีกท่านหนึ่งนะคะ ว่าพี่น้องที่ส่งการบ้านทุกท่านน่ะ พวกเราสามารถที่จะเก็บประโยชน์จากท่านได้ นั้นก็คือการทำกุศลของแต่ละท่านนะคะ เฉงมีอะไรจะคุยเพิ่มไหมคะ เชิญค่ะ
ไม่มีค่ะ ก็ทุกคนก็อยู่ในเส้นทางนะคะ <laughs> ก็เป็นเพื่อนปฏิบัติธรรมกัน เมื่อกี้เฉงต้องลงไปข้างล่างไปทำธุระนะคะ แล้วป้าแขกกับต้นหลิวซึ่งนั่งอยู่ในห้องด้วยกันมาตลอดเนี่ย ก็กระตุ้นมาตั้งนานเนอะว่าช่วยส่งการบ้านหน่อย เพราะตอนส่งเนี่ยไม่ได้ยิน แล้วทุกคนก็เก็บงำมากเลยนะ ไม่ยอมบอกด้วยนะว่าคุยอะไรกัน แล้วใช้ความรู้สึกว่า
ต้องไปดูคลิปนะคะ
อยากรู้แล้วก็เอ๊ะทางแชททำไมเขาอนุโมทนาสาธุกันใหญ่เลยก็คุยอะไรกันเนี่ย
เอาไว้ เอาไว้ เอ่อ ต้องได้กลับไปดูคลิปนะคะ คลิปย้อนหลังค่ะ ถึงจะได้ฟังนะคะ
ค่ะ นะคะ ถ้าพลาดแล้วนะคะ จริงๆเนี่ยโอกาสที่จะกลับไปดูย้อนหลังเนี่ยก็แทบจะน้อยนะคะ เพราะแต่ละวันเนี่ยหมอเขียวทีวีมีสาระดีๆที่แบบว่าต้องติดตามณปัจจุบันด้วยนะคะ เพราะนั้นก็จะสรรเวลาดีๆแล้วกันนะคะ แต่ละท่าน
ค่ะ ค่ะ ต่อไปมีไหมนะคะ เพียรผ่องพุทธจะมาร่วมแบ่งปันเช่นกันค่ะ เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว เจริญธรรมสำนึกดี ผู้รู้ทุกท่าน เพื่อนพี่น้องผู้ร่วมกุศลด้วยกัน ขอแนะนำนะคะ ชื่อจริง ชุติวรรณ แสงสำลี ชื่อทางธรรม เทียนผ่องพุทธ อายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นจิตอาสาประจำอยู่ที่ ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ สวนป่าลาทุนแปดค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปัน เรื่อง อริยสัจ การดับทุกข์ใจ ขอเพิ่มเติมนิดนึง หมายเป็นนักศึกษา สถาบันวิชชารามชั้นปีที่ห้าค่ะ ก็ ในเรื่องของ